แนวคิดสมัยใหม่เปรียบดังคนรุ่นใหม่ที่รักในธรรมชาติ สืบสานต่ออาชีพเกษตรกรรมที่บ้านเกิด บ้านดงแคนใหญ่ คือชื่อของต้นไม้ตะเคียน คนอีสานเรียกว่าต้นแคน สมัยก่อนมีป่าไม้ต้นแคนเยอะ จึงเป็นที่มาของชื่อ หมู่บ้านดงแคนใหญ่ อาชีพหลักของชุมชนนี้คือทำนาและค้าขายไก่ย่างสูตรดั้งเดิม ต้นฉบับไก่ย่างบ้านแคน ความเป็นมาของผู้ที่ประสบกับเหตุการณ์ล้มป่วยที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิต หมดหนทางที่จะไปต่อ กลับมารักษาตัวที่บ้าน อิ่มเอมไปกับธรรมชาติอันบริสุทธิ์ปราศจากมลพิษ กลมกลืนไปกับวิถีชีวิตของคนอีสาน จุดประกายความฝันที่ยิ่งใหญ่กับอาชีพเกษตรกรรม พร้อมนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ ประกอบกับความรู้ที่ได้รับต่างๆ เช่น ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้เข้าอบรมกับหน่วยงานที่ให้ความรู้ทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัด และได้ศึกษาต่อระดับปริญญาตรี เพื่อพัฒนาตนเองและชุมชน และพัฒนาต่อยอดไปสู่ความยั่งยืน และได้ก่อตั้งเป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ดงแคนใหญ่หมู่ที่ 1 ผู้ที่พลิกชีวิตผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรอย่างเต็มตัว อีกทั้งยังได้รับรางวัลและใบรับรองต่างๆ อีกมากมาย เช่น ใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ตราสัญลักษณ์บั้งไฟสีเขียว ใบรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ขั้นพื้นฐาน ยโส BOS จนปัจจุบันมีสมาชิกภายในกลุ่มสูงถึง 103 คน และได้จดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดแปลงใหญ่ข้าวหมู่ 1 มีตราสัญลักษณ์ ตราดอกแคน เป็นเครื่องหมายการค้า และได้รับตำแหน่งประธานแปลงใหญ่ระดับจังหวัด และเป็นคณะกรรมการแปลงใหญ่ระดับเขตอีสานตอนล่าง ไปฟังวิสัยทัศน์และแนวคิดนวัตกรรมและความยั่งยืนกันเลยครับ